มีใครบ้างครับที่นอนประตูตรงเตียงกันอยู่อย่างนี้นะครับนะแบบนี้ไม่ดีนะครับตามหลักฮวงจุ้ยเนาะเรามาดูกันซิว่าเราจะปรับเตียงไงให้มันดีที่สุดแล้วออกมาดีที่สุดนะครับโดยที่ห้องเป็นประมาณนี้ถ้าเกิดใครเป็นห้องประมาณนี้นี่ชูมือกันหน่อยนะคอมเมนต์กันหน่อยละกันนะโอเค การนอนเตียงแบบนี้นะครับส่งผลทำให้พลังงานนะครับมันวิ่งเข้าขาครับส่งผลทำให้เราป่วยได้ง่ายอันนี้คือตามความเชื่อในเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมีการปรับแบบนี้นะครับ โอเค เราจะมาปรับกันนะครับ ให้เตียงไปทางไหนดีล่ะ วิจารณ์เราไปทางนี้ได้ไหม ถ้าทางนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือก็ประตูตรงเตียงอีก ทางนี้ก็ไม่ควรนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือเป็นทางนี้ มุมนี้เนาะมุมนี้แทน เป็นมุมนี้แทนนะครับ จะช่วยทำให้เรื่องของพลังงานลดลงนะครับ การนอนน่าจะหลับสนิทมากขึ้น แต่ตู้เนี่ยมันวางแบบนี้มันไม่ค่อยดีกับกับการนอนสักเท่าไหร่นะครับ เราก็อาจจะเปลี่ยนเป็นการหันตู้นะครับนะ หันตู้มาเป็นทางนี้แทนนะฮะ ตู้หันมาทางนี้แทนอ่าคราวนี้ก็จะช่วยให้การนอนหลับง่ายขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญก็คือเราไม่ควรนอนตรงไหนบ้าง เราไม่ควรนอนประตูตรงเตียงครับ และไม่ควรจะมีกระจกนะครับไอตัวตรงเนี้ย ตัวตู้ครับไม่ควรจะมีกระจกส่องมาที่เตียงครับเขาจะทำให้นอนหลับไม่ค่อยสนิท เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครนะครับที่ประตูตรงเตียงอยู่ให้ลองแก้ด้วยวิธีนี้ดูก่อน แต่ถ้าเกิดในกรณีแก้ไม่ได้เอาฉากมากั้นตรงนี้ก็ได้ครับ หรือถ้าไม่เอาฉากเอาตู้มากั้นตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าช่วยได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครเจอปัญหานี้อยู่ก็ลองแก้แบบนี้ดู ถ้าเกิดใครมีห้องผังแบบไหนที่อยากให้ผมช่วยจัดลองส่งผังมาดูครับแล้วเดี๋ยวผมจะเอามาเป็นวิทยาทานให้เพื่อนๆแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจัดยังไงได้บ้าง แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องฮวงจุ้ยดีๆ ฝากกดติดตามจารย์แบงค์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ